ทุกคนมาจ้ะฉันอ่านจบแล้วเรื่องนี้เรื่องปฐพีมีรัก แกเรื่องเนี้ยอย่างที่บอกไปว่าภาษาสวยมากสวยแบบโอ้ยละมุนละไมละเมียดละไมแบบสุดๆเลยเว้ยคือเรื่องเนี้ยมันเป็นพีเรียดไทยนะ มันจะเป็นเรื่องราวของปฐพีตำรวจหนุ่มน้ำดีกับน้องชายพงศ์ก็คือเป็นเป็นคุณชายหมอคือสองคนเนี้ยเขาก็รู้จักกันมาตั้งแต่เด็กๆแล้วเว้ยเพราะว่าปฐพีเนี่ยเป็นเพื่อนกับชายพร้อมพี่ชายของชายพงศ์ แต่คือตอนเด็กๆอ่ะคือชายพงศ์ก็คือไม่ค่อยชอบหน้าพี่ปฐพีเท่าไหร่เพราะว่าพี่ปฐพีอ่ะคือชอบแบบมาหยอกน้องมาแกล้งน้องอะไรอย่างเงี้ย แต่ทีนี้อ่ะพอโตขึ้นก็แบบเออห่างหายกันไปใช่ปะแล้วก็กลับมาเจอกันอีกครั้งเว้ยตอนที่ชายพงษ์อ่ะเรียนจบแล้วแล้วก็ต้องไปประจำอยู่ที่โรงพยาบาลที่อยุธยาส่วนปฐพีเนี่ยก็คือเหมือนถูกย้ายไปอยุธยาเหมือนกัน แล้วเจอกันครั้งแรกอ่ะก็คือปฐพีอ่ะพาผู้บาดเจ็บมาโรงพยาบาลอะไรเงี้ยแต่ครั้งที่สองก็คือปฐพีโดนยิงมาจ้ะ แล้วชายพงษ์อ่ะก็คือเหมือนเป็นหมอเจ้าของไข้อะไรเงี้ยก็เลยแบบเอออาจได้ใช้เวลาด้วยกันอะไรอย่างงี้ แล้วความสัมพันธ์มันก็ค่อยๆแบบดีขึ้นเว้ยแต่ยังไม่พัฒนานะแต่ดีขึ้นก็ผ่านไปเป็นปีอ่ะเออมันก็แบบคือปฐพีอ่ะก็แบบคือรักน้องชายพงษ์มานานแล้วเว้ยแต่ก็คืออ่ะไม่ได้มีโอกาสที่จะแบบ เออสานสัมพันธ์หรืออะไรเงี้ย ทีนี้พออยู่อยุธยาจนครบหนึ่งปีใช่ปะชายพงศ์ก็คือเหมือนอายุครบหนึ่งปีแล้วก็ต้องกลับมาพระนครแหละแล้วก็ยังไม่รู้ว่าจะต้องย้ายไปที่ไหนต่อส่วนปฐพีก็คือเหมือนแบบ มีงานสำคัญงานใหญ่เว้ยที่เขาต้องแบบรับผิดชอบซึ่งมันเกี่ยวกับแบบการตายของพ่อเมื่อหลายปีก่อน ทีนี้ปฐพีก็โดนย้ายไป สุพรรณ แล้วก็ไปบังเอิญเจอชายพงศ์อีกที่ย้ายไปสุพรรณเหมือนกันเพราะว่าคือชายพงศ์เนี่ยไม่อยากอยู่พระนครเว้ยเพราะว่าอยากจะไปแบบไปอยู่พื้นที่ห่างไกลอะไรเงี้ยไปช่วยเหลือคนแล้วก็คือเออถูกย้ายไปสุพรรณเขาก็ไปเจอกัน ปฐพีที่ไปแบบเหมือนรับตำแหน่งเป็นสารวัตรอยู่ที่นั่นอะไรเงี้ยแล้วก็กำลังตามสืบงานใหญ่ที่มันมีต้นตออยู่ที่สุพรรณอะไรเงี้ยเว้ยแล้วก็เนี่ยแกคือความสัมพันธ์มันก็แบบพัฒนาตอนอยู่สุพรรณเนี่ยคือพัฒนาแบบอย่างรวดเร็วแล้วก็แบบเออเขาก็รักกันเว้ยแกเขารักกันแล้ว แต่มันก็จะมีแบบดราม่านิดหน่อยแบบนิดเดียวแกตรงที่แบบว่าอาน้องชายพงษ์อ่ะก็คือเป็นเหมือนเป็นลูกหม่อมลูกเจ้าอะไรอย่างงี้ใช่ไหมปฐพีก็คือเหมือนเป็นแบบแค่ข้าราชการธรรมดาอะไรอย่างเงี้ยเขาก็มีความแบบว่ารู้สึกว่าแบบตัวเองไม่คู่ควรนั่นนี่ก็อ่ะคือมีนิดๆหน่อยๆอะไรเงี้ยแต่มันดีมากแกมันสนุกมากเว้ยฉันขอแบบยืนยันนั่งยันนอนยันรีบๆไปอ่านกันเลยค่ะมันใกล้ติดเรียนแล้วไปค่ะ